คุณกำลังฟัง Alljit Podcast กับพอดแคสต์สำหรับการฟังก่อนนอน พาคุณเข้าไปสำรวจตัวเองและนอนหลับไป สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ก่อนนอนนะคะ และคืนนี้ก็อยู่กับไม้นุชวรา เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้เหนื่อยไหม เจอเรื่องอะไรที่ทำให้มีความสุข หรือเรื่องอะไรที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ ก็มาระบายกันได้นะคะ สำหรับวันนี้มายจะมาพูดคุยถึงเรื่องของเวลาค่ะ ทุกคนกลัวเวลากันไหมคะ มายเป็นคนหนึ่งนะที่ตอนเด็ก ไม่เข้าใจว่าเวลามันผ่านไปเร็วตรงไหน เหมือนที่ผู้ใหญ่เขาชอบพูดกัน เพราะเรารู้สึกว่าเราอยากเร่งเวลา อยากโตไวๆ จะได้ไปทำในสิ่งที่อยากทำ อยากมีอิสระเหมือนผู้ใหญ่ แต่พอโตมาแล้วเรากลับเข้าใจเลยกับคำว่าเวลามันผ่านไปไวเหลือเกิน แต่บางทีเวลาก็ผ่านไปช้าเหมือนแกล้งกันค่ะ โดยเฉพาะตอนที่เรารู้สึกเศร้า ตอนที่เรามีความทุกข์ใจ เราอยากให้เวลามันผ่านไปไวๆ แต่เวลาก็กลับเดินช้า ลงไม่เหมือนตอนที่เรามีความสุขเลย แต่ทุกคนเชื่อไหมคะว่าเวลามันสามารถช่วยเยียวยาเราได้จริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นบาดแผลจากการบาดเจ็บที่ร่างกาย ที่ตกสะเก็ดแล้ว เราเฝ้ามองมันให้มันหาย อยู่ดีๆมันก็หายไปโดยที่เราไม่ได้นับวันรอ หรือจะเป็นบาดแผลทางใจ ที่วันนี้รู้สึกเจ็บปวดมาก แต่พอผ่านไปความรู้สึกเจ็บปวดนั้นก็จางลง ไม่ได้เจ็บปวดมากเท่ากับวันแรกแล้ว ซึ่งก่อนนอนคืนนี้มาอยากชวนทุกคนมาฮีลใจตัวเองจากเวลาในอดีต อนาคต และปัจจุบันค่ะ ทุกคนหลับตาฟังแล้วฮีลใจไปพร้อมๆกับมายนะคะ ทุกคนเคยติดอยู่กับอดีตไหมคะ มีใครบ้างที่ชอบยึดติดกับอดีตเหมือนมาย มายเป็นคนนึงนะที่ชอบยึดติดกับอดีต แต่อดีตที่ทุกคนยึดติดแน่นอนว่าก็มีทั้งความสุขและก็ความทุกข์ใช่ไหมคะ สำหรับคนที่มีมุมมองแง่บวกกับอดีต หรือว่าคนที่ยึดติดกับอดีตในเชิงบวกเนาะ ก็จะเป็นคนที่มีความสุขกับภาพความสำเร็จในอดีต รวมถึงตัวบุคคลที่อยู่ในอดีตนั้นที่เรายึดติดด้วย แต่แน่นอนว่าการที่เรายึดติดกับอดีต ก็ทำให้ปัจจุบันไม่มีความสุขได้เหมือนกันนะ เคยได้ยินคำว่าคิดถึงแต่พอสุขใจไหมคะ นั่นแหละ เราควรที่จะทำแบบนั้นเนาะ เพราะการที่เรายึดติดกับอดีต บางครั้งเราก็เผลอเอาปัจจุบันไปเปรียบเทียบกับอดีต ว่าปัจจุบันมันไม่มีความสุขเท่าอดีตเลย แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันก็มีความสุขเหมือนกันแหละ ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น มันเกิดคนละช่วงเวลากัน แต่ความเปรียบเทียบอดีตของมนุษย์ก็เป็นเรื่องปกติเหมือนกัน มาอยากให้ทุกคนเปรียบเทียบและคิดถึงแต่อดีตแค่พอสุขใจพอดีกว่าเนาะ ส่วนคนที่มีมุมมองแง่ลบกับอดีต ก็คือเป็นคนที่อาจจะเคยทำให้ใครบางคนเจ็บปวดในอดีต หรือใครบางคนมาสร้างความทรงจำแย่ๆในอดีตกับเรา ถึงแม้จะเป็นความทรงจำที่แย่ แต่เราก็ไม่สามารถสลัดมันออกไปได้ บางครั้งเราอาจจะยังโทษตัวเองอยู่กับเรื่องที่เกิดในอดีตเหล่านั้น แต่มายอยากให้ทุกคนคิดว่าบางครั้งเราก็กลับไปแก้ไขความทรงจำของเราไม่ได้ อดีตที่เกิดขึ้นแล้วยังไงก็คืออดีต มายขอพูดถึงคินซึงิค่ะ ปรัชญาคำสอนของญี่ปุ่น ซึ่งอาจจะถูกหรือว่าไม่ถูก 100% ยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ เขาบอกว่าทุกคนจงใช้ชีวิตเหมือนหนังสือหนึ่งเล่ม มันจะมีทั้ง part ที่เราชอบและ part ที่เราไม่ชอบ part ที่เราชอบ ถ้าเราคิดถึงเป็นบางครั้งให้พอสุขใจแต่พอดี มันก็ดี แต่ถ้าเราไปยึดติดกับสิ่งที่ชอบมากเกินไป ก็จะทำร้ายปัจจุบันได้ และคิดว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันไม่ดี มันไม่ใช่ความสุข และ part ที่เราไม่ชอบให้ถือว่าเป็นบทเรียนที่จะไม่ทำอีก หรือเราจะหลีกเลี่ยงมันเพื่อที่เราจะได้ไม่ทุกข์ใจ มายไม่อยากให้ทุกคนมองว่าการที่เราติดกับอดีตเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่อยากให้ทุกคนคิดว่าทุกสิ่งทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราเป็นธรรมดาที่ต้องเกิด ถ้าไม่เกิดเรื่องนี้ก็ต้องมีเรื่องอื่นที่เกิดอยู่ดี ลองค่อยๆปล่อยวางกับสิ่งนั้น อย่าติดกับดักจนเป็นปมที่เราแก้ไม่ออกแล้วเจ็บปวดกันเลยนะคะ คิดถึงแต่พอดี แต่อย่ารื้อฟื้นสิ่งที่เจ็บปวดกันนะ ต่อไปเป็นอนาคต ที่มาอยากข้ามไปอนาคตก่อน เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้ว ทุกคนจะยึดติดกับอดีต กังวลเกี่ยวกับอนาคต สิ่งที่ยังมาไม่ถึง ไม่ค่อยเอาตัวเองอยู่กับปัจจุบันมากนัก เพราะฉะนั้นมีใครไหมคะ ที่กังวลล่วงหน้ากับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือบางเรื่องไม่มีอะไรเลย แต่เราคิดล่วงหน้าคิดไปก่อน จนเครียด ไม่สบายใจกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ซึ่งการคิดแบบนี้ก็ทำให้เราลืมปัจจุบัน ไม่มีความสุขกับสิ่งตรงหน้า ลืมว่าเราต้องโฟกัสกับอะไร แต่อยากบอกทุกคนว่าใจเย็นๆนะ การคิดถึงอนาคต เราคิดได้ เป็นเรื่องปกติที่เราคิด หรือกังวลเมื่อเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า เพราะมนุษย์กับความไม่รู้เป็นของคู่กันค่ะ และเมื่อเราไม่รู้ก็จะเกิดความกลัวและกังวลตามมา แต่ทุกคนถ้าไมค์ถามว่าพรุ่งนี้ทุกคนจะกินอะไรเป็นมื้อเช้า ทุกคนก็อาจจะวางแผนและรู้ว่าจะกินอะไร แต่ถ้าไมค์ถามว่าพรุ่งนี้จะมีใครในชีวิตที่หล่นหายไปบ้างไหม ทุกคนก็คงไม่รู้กันใช่ไหมคะ ซึ่งคำตอบก็อาจจะมีหรือว่าไม่มีก็ได้ มายอยากบอกทุกคนว่าบางครั้งในชีวิตเราก็ต้องอยู่กับความไม่รู้บ้าง เพราะความไม่รู้ทำให้เราระวังตัว และวางแผนเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่เกิดขึ้น แต่ถ้าเรื่องไหนที่เราไม่สามารถควบคุมหรือกำหนดมันได้ อย่างเช้านี้จะกินอะไรดี บางครั้งแล้วก็ let it flow ปล่อยมันไปตามธรรมชาติบ้างก็ได้นะ การคิดการคาดเดาอนาคต เป็นความคิดที่อาจจะวนเวียนอยู่ในหัวของใครหลายๆคน แต่สุดท้ายแล้ว สิ่งที่เราควรจะโฟกัสก็คือการอยู่กับปัจจุบัน ใช้ชีวิตแต่ละวันให้มีความสุข ถ้าเราใช้ชีวิตแต่ละวันในปัจจุบันของเราให้ดี โดยไม่ต้องนึกกังวลไปถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น มันก็เหมือนกับการปูทางไปสู่อนาคตที่ดีได้เหมือนกันค่ะ และสุดท้ายเรากลับมาอยู่กับสิ่งสำคัญที่เรียกว่าปัจจุบันกันดีกว่าค่ะ การอยู่กับปัจจุบันหมายว่าเป็นอะไรที่ พูดง่ายแต่ก็ทำยากเหมือนกันนะ เพราะตัวมายเองถึงแม้ว่าจะกำลังฮีลใจทุกคนอยู่ แต่ก็เป็นคนหนึ่งที่บางครั้งเราก็ไม่ได้โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า จิตใจฟุ้งซ่านกังวลอะไรมากมายเยอะแยะเหมือนกันค่ะ อยากชวนทุกคนที่กังวลในอนาคต และยึดติดกับอดีตอยู่ มาใช้วิธีการฝึกอยู่กับปัจจุบันกันค่ะ การหายใจ 10-15 วินาที เพื่อโฟกัสกับสิ่งตรงหน้า คิดว่าตอนนี้เราควรทำอะไร เรากำลังทำอะไรอยู่ก็ช่วยได้เหมือนกันนะ และอีกสิ่งหนึ่งที่มายไปเจอมาใน TikTok เขาบอกว่า ใครที่อยู่ดีๆ ก็นอยแบบไม่มีสาเหตุ เศร้าแบบไม่มีเหตุผล ให้เราใช้วิธีเขียนค่ะ เขียนสิ่งที่เรากำลังรู้สึก เขียนลงไปว่าเรากำลังรู้สึกอะไรอยู่ เหมือนเป็นการสะท้อนและหาที่มาที่ไปที่เรารู้สึก อันนี้ส่วนตัวมายทำแล้วรู้สึกดีขึ้นมากๆค่ะ มายอยากบอกเพื่อนๆทุกคนว่าชีวิตของเราไม่แน่นอน อะไรที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าเราเตรียมตัวมาดี หรือคิดว่าสิ่งนี้ดีแล้ว แต่ก็อาจจะมีอะไรเหนือความคาดหมายเกิดขึ้นได้เสมอ เพราะฉะนั้นการอยู่กับปัจจุบันโดยที่เรามีความสุขกับสิ่งตรงหน้า ก็เหมือนกับการปูทางไปอนาคตที่ดีได้เช่นกันค่ะ และอย่ายึดติดกับอดีตจนเราทุกข์ใจ จนเราไม่มีความสุขเลยนะ เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้แล้ว เรียนรู้ที่จะปล่อยและวางลงอะไรที่เราถือไว้จนหนักนะคะ สำหรับใครที่กำลังเจ็บปวดกับอะไรอยู่ก็ตาม เราลองปล่อยให้เวลาไหลผ่านตัวเราไป ให้เวลาช่วยเยียวยาตัวเรา ถ้าวันนี้เป็นวันแรกที่เรากำลังเจ็บ ตื่นเช้าวันต่อมาอย่างน้อยเราก็ผ่านไปแล้ว1วัน ใจดีกับตัวเอง ชื่นชมตัวเองที่ผ่านเรื่องราวที่ทำให้เราเสียใจ เพราะสุดท้ายตัวเรานี่แหละจะคอยดึงตัวเองขึ้นมาได้มากที่สุด สุดท้ายอยู่ที่ตัวเราจะเลือกอยู่ในช่วงเวลาไหน การคิดถึงอดีตไม่ใช่เรื่องที่แย่ เพียงเราต้องรู้ทันความคิด และรู้ว่าคิดถึงเท่าไหนถึงเป็นประโยชน์และสุขใจสำหรับเรา เพราะอดีตก็คืออดีต และคนที่เก่งที่สุดคือตัวเราในปัจจุบันที่ผ่านมันมาได้แล้ว และหากตอนนี้ยังผ่านไปไม่ได้ ถ้าเปรียบชีวิตเราเป็นวงกลม วงที่เราควบคุมได้คือปัจจุบัน ส่วนวงที่เราควบคุมไม่ได้ก็คืออดีตและอนาคต เพราะฉะนั้นเราเลือกควบคุมในสิ่งที่เราควบคุมได้ เพื่อเดินหน้าเดินทางต่อไปกับชีวิตเรานะคะ สำหรับคืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับสนิท มีภูมิคุ้มกันทางใจ ปลอดภัยจากความคิดกังวลต่างๆ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ สำหรับคืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับสนิท มีภูมิคุ้มกันทางใจ ปลอดภัยจากความคิดกังวลต่างๆ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ สำหรับคืนนี้สวัสดีค่ะ
Alljit Podcast ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ